สวัสดีครับมื้อนี้ตลาดนัดโคกระบือคลิปสองพี่น้อง ประจำวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง อ่ะมาชมบรรยากาศซื้อขายควาย ควายกะ หลายคือเก่าพี่น้องอืมคลิปแรกหลายคลิปนี้ก็หลายคือเก่าแต่ว่าต้นนี้เป็นต้นทาง เข้าทางออกพี่น้องอืม อ่ะมามึงควายควายพี่น้อง แม่ลูกนี่หลายไปเลยบุ อืม ควายก็หลายเวียดก็ให้ราคาบ่นี่
บ่พอหาหมื่น
อ่า มันก็ตัวนี้งามๆพี่น้องของหอยเวนิต หอยเวนิตการ คน คนก็ถามหอยเวนิตเพิ่นอยู่พี่น้อง นี่ตัวใหญ่อยู่สูงประมาณร้อย สี่ถึงอยู่พี่น้องลูกก็ตัวใหญ่ดี แต่คนก็สนใจเราอยู่แต่ว่าก็ให้มึงไป ของหอยเวนิตเวนิตเพิ่น ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมีย ตัวงามพี่น้องตัวงามของหอยเวนิตนี่เพิ่น ทรงลูกงามสวัสดีครับหอยเวนิต
ปีใหม่เด้อ
ลูกปีใหม่ป่ะ เปิดร้านไปไหนหอยเวนิตนี่
เจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสองโอ้ราคางามๆแล้วได้ลูกจักตัวเราพ่อหอยเวนิต
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะบ้องปอกบ้องข้อมีแข้งขางามลูก ลูกปีใหม่เด้อนั่น ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
สาวปีใหม่ครับลูกสาว
ลูกสาวปีใหม่หน้างามพร้อมหน้าสวย
ได้นะแข้งขาได้เบิด
หน้าสวยหน้าหวานดีพร้อมแข้งขาได้เบิดเลย อืม อืมนี่หน้างามดี ตัวใหญ่ เอาเบอร์โทรพ่อหอยเวนิตนี่นี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามสามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งเอาโทรเข้ามาเด้อพ่อหอยเวนิตการเนาะอ่าโทรเช็คโทรถามพ่อหอยเวนิตเด้อมันมันพ่อหอยเวนิต เราก็ง่วงควายมาขาย ราคาควาย หลายอยู่พี่น้องควายก็หลาย นี่ก็ตัวเมีย ตัวเมียแม่สาวหน่อยนี่ แม่สาวนี่จักบาทจักบาทครับแม่สาวหน่อยนี่
หมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันโอ้ เราเป็นลูกผู้ใดล่ะหมื่นกว่าบาทเนี่ย เราเป็นลูกผู้ใด
บ่รู้คือกันครับ
โอ้มันงามดีอยู่ดีเนาะเออมันงามมีป่องปอกป่องข้อพร้อม ควายกับหัวที่ซ้อนมที่ใดบ่ <laughs> สูงมาเลยสามถึงอยู่พี่น้องตัวเมียแม่สาวน้อยเนาะ แม่สาวน้อยหมื่นกว่าบาท ต่อรองไปห้องห้องหาเมียมันอยู่เนาะอืม เอาเบอร์โทรนะครับพ่อให้
ศูนย์ ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
สี่หนึ่งสี่ห้าครับ
สี่หนึ่งสี่ห้าโทรเข้ามาเด้อของพ่อให้มาใส่ครับ
มาจากบ้านกันน้องมาเนี่ยครับ
อ๋อกับน้องมาใกล้ๆเนาะอ๋อจะจอกจะส่งพี่ว่าว่ากันไปถ้าเกิดมันยั่งกับว่าไปการซื้อการขายมันก็ต้องควายเดินทางของเพิ่นเนาะ ผู้ใดโทษมากอ่ะ กันมันยั่งก็โทรบอกโทรว่าโทรบอกโทรบอกกันไป เออกันบ่ยั่งก็ มีปัญหาไหมก็บอกกันไปพี่น้องบอกกันยาวๆไป ควายก็หลายอยู่อ่ะ อันนี้ก็มีตัวตัวผู้อันนี้ก็ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ไงตัวก็ไงยังงามดีตัวผู้ก็นี่ตัวก็งามอยู่ อ๋อแต่ว่ามันเนี่ย มันตัวผู้ก็ราคาบ่แพงดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิได้ขายของเพิ่นอยู่ นี่นี่ก็มีว่าเปิดร้านเลยเนาะแม่นี่ครับ
สามตัวครับสามหมื่นสองครับ
สามตัวสามหมื่นสอง สามตัวสามหมื่นสองตัวละหมื่นนั่นตัว <laughs> ตัวละหมื่นอ่อนๆเนาะสามตัวตัวละหมื่นสอง แม่อันแม่ลูกมันป่ะนี่ชุดเลยมันมาเป็นชุดมันป่ะนี่
แมนครับเป็นจุดเลย
อ๋อแม่ลูกลูก ลูกสูงประมาณร้อย สามบวกอยู่พี่น้องร้อยสามบวกอยู่ อาจารย์เมืองชนกับไทยทำอยู่เนาะพี่น้อง ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียเบิร์ดทั้งสองครับ
ตัวเมียเบิดทั้งสองโอ้เราเราให้ลูกตัวเมียดีเนาะ นี่สามตัวนี่ เอา
สามหมื่น
อืมต่อรอง นี่สามตัวลูกตัวเมียไปเลยนี่ พี่กับน้อง
สามหมื่นเนี่ย
เออพี่กับน้อง
ไปหาขายงัว แม่ก็ทับแล้ว
แม่ก็ทับอีกได้ซี่มันตัวนี่
ลูกที่กันครับ
ได้ซี่ตัวนี่ บุญอ่ะ
สามตัว
อ๋อเพิ่นดีซื้อกันอยู่พี่น้อง เพิ่นดีซื้อกันอยู่ ก็ต่อรองกันไปอ๋อบอกกันไปบอกเงี้ยวๆกันไปสิได้อยู่หรอกไอ้เอามีเบอร์โทรป่ะครับเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งเอาโทรเข้ามาเด้อควายมาแล้วใส่ครับ
มาตะวัน ปทุมราชครับ
อ๋อปทุมราชใกล้ๆนี่เนาะอ๋อจะจอกกับส่งพี่บอกว่ากันไป คนก็จะสนใจเราอยู่พี่น้องก็ติดต่อรองก็สิได้กันอยู่ การซื้อการขาย ครับโอ้ควายก็ขึ้นอยู่พี่น้อง ควายก็มาบักหลายนี่แน่นคัก กว่านัดมองหัน แล้วพนันก็เขาก็บ่ทันเบิดพี่น้อง ควายก็รถก็ลังเขาอีกอยู่พุ่น คนเขามาพุ่นแน่นแอดแนดเลย ลังเขาลังมา คนก็อยากขายเนาะพี่น้องเพราะควายมันหลาย ผู้เลี้ยงก็ช่วงนี้ต่อไปนี่มันก็สิหาที่หม่องเลี้ยงมันก็เริ่มอยากหายาก หม่องเลี้ยงมันก็อยากหายาก แล้ววันนี้คนก็ต้องเผาระบายออกควายแต่ละคอกนี่มันก็แพร่เร็ว
อย่าเบา
<laughs> ครับผม <laughs> ควายก็แพร่เร็ว นี่ก็สิต่อสิร่องกัน แต่หลายแต่ละข้อกับ มันหอยละไปงัวควายอ่ะอืม แล้วพอ เอามาบ่มื้อนี้ พอมาซื้อมาขาย
มาแล้วขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ล่ะ
มีแล้ว
อ๋อมีแน่ก็ดีไปเนาะพอเนาะอ่าผู้เพิ่นขายได้กำไรก็ดีไป อืมเนี่ย อันนี้สองหมื่นห้าพะนะอันนี้เพิ่นถามแล้วสองหมื่นห้า ควายก็ราคาอยู่ว่าแม่ลูกเพิ่นนี่สองหมื่นห้าพี่น้องแม่กับลูก ตลาดควายก็คึกคืน งัวก็คึกคืน พวกเวียดกับมาหาซื้อขายดีพวก ทำหน้าที่กันไป ควายก็หลายหลายมันได้ละพ่อเนี่ย
โอ้อยากสองหมื่นแม่ลูก
แม่ลูกบ่ อยากได้สองหมื่น โอ้นี่สองหมื่นตัวละหมื่นถึงตัวเนาะแต่ว่าลูกตัวผู้เนาะลูกตัวผู้เด้อนี่ลูกตัวผู้แล้วลูกได้ตัวละพ่อ
ตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกต่างหากมีเบอร์โทรพอสองหมื่นนี่ มีเบอร์บ่
มีมีอยู่มีอยู่
เอาขอเบอร์เนี่ยมีคนสนใจ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสามห้า
สองสามห้า
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เอาโทรเข้ามาเด้อควายเอามาใส่พอ
มาจากท่าตูมครับ
อ๋อท่าตูมสุรินทร์เนาะอ่าผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามพอเพิ่นเด้อควายน้ำมูลเนาะ
เออเพื่อนน้ำมูลเฮานี่
ควายแม่น้ำมูลเล่นน้ำตามตามเลย
เออเขตสุวรรณภูมินี่
เออเลยสุวรรณไปหน่อยหนึ่งเนาะพอเนาะมันก็ขึ้นท่าตูมคือเก่าเออติดสุวรรณ
คนละฟังคนละฟังประภา
คนละพังประภาอ๋อประภาแดนกลางแม่นวะ อ๋อผู้ใดสนใจก็โทรหาอีพอเด้อควายน้ำมูล น้ำประภาเนาะพอเนาะน้ำมูลน้ำประภานี่ละราคานี่ละพี่น้องราคางามๆราคาสองหมื่นดอล ผู้ใดสนใจก็โทรเรียกโทรหาเพิ่นไปเลยพอห้อยเพิ่นก็ซัวสิได้ควายมาขายเพิ่น คันได้ควายเจ้าของมาขายมันก็บ่ขาดทุนพี่น้อง คันได้ควายเพิ่นซื้อมามันก็ซื้อถือซื้อแพงมันก็เป็นกันว่าสิลำบากในจักหน่อย เออคันซื้อได้ถือก็ดีไปคันซื้อคันได้ควายเจ้าของมา เฮาก็มาเช็คราคาอยู่ในสนามนี่ได้พี่น้องอืม อืมคันเอาควายผู้อื่นมามันก็ ซื้อมาก็อาศัยกินกำไรแน่นิดๆน้อยๆคันเอาของเจ้าของมาเองก็กำไรเบิดบางสิซะไป ขาดทุนบ่มีแต่ว่าขาดทุนก็คือค่าน้ำมันน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน อืม อืมสวัสดีครับ พ่อห้อยสมพรจันโอชาโอ้ทวีสินทวีสิน พ่อสมพรทวีสิน หมานไปพ่อสมพรมานี่
เว้าเรียงว่ามาหากำไรกะพ่อได้ใส่ได้จ่ายแต่ว่าเลี้ยงเรานี่หมานหลาย
เต้ โอ้มีกินอยู่เนาะอ่าพ่อให้สมพรทวีสิน
เอายาปลาปิ้งมิตรพี่ตาน้อง
เนี่ยยาปลาปิ่งมีแต่พี่น้อง
เพิ่นบ่มีเฮาก็ซื้อเพิ่นกินก็ต่างคนต่างซื้อไปจังซี่แหม
เออ เฮ้ไม่ยังอีกเนาะบาทนี่
อ๋อ
ไม่ยังอีกเนาะเออเออเอา
จะไปสร้างหมู่ผมดอกมันเนี่ย
พอได้แน่อยู่เนาะพอสมพรเนาะอืม
ครับ ราคาก็กระตุ้นขึ้นแน่แต่ว่าเขา
กระตุ้นแน่อยู่บ่
เขาก็ซื้อถืออยู่
เออแต่ว่าการซื้อเขาก็มาซื้อถืออยู่บ่
อ้าปากเฮ้ย
ของเขามันถือแม่ลูกพวกละหมื่นสามหมื่นสี่เดี๋ยวนี้
อืม อ่า แม่นอยู่แม่นอยู่
มันก็มักแขมันมายำตะหมากนี่เนี่ย
แต่ก่อนนี่สองสามหมื่นยังไม่มีขายนะ
อ้าปากเฮ้ย
ครับผมครับผม เอาหยังกันอีกนี่เอา
เออก็จะความเคยกัน
เอา
ดีโอ้เอาไม่หยังกันอีกเอาเอาเอาเต็มที่เลยเอา
ยำได้กันมันยังแดงดี นี่มันแดงดีไหม
<laughs> แดงดีแล้วนะ
เนี่ยมันแดงดีเอา อ้าปากเฮ้ย
เฮ้โอ้โอ้
ยำนี่ไหม มันยังแดงดีนี่ไหม เฮ้ย เอา
อ๋อหยอกเขากันหยอกกันเนาะพอสมพรได้อยู่ดอกเนาะพอได้อยู่ดอกเนาะพอสมพรเนาะอ่ะมันมันพอสมพรเอ้ย
เอาหย่อหย่อกันอาจารย์เอาโอเคครับ ครับครับโอเค
พอยอดกับ
แต่ว่าทวีสินเขาสิรีไทยออกจากนายกได้บาทนี่
สิเก้าก็สิได้เปลี่ยนน้ำคุณไม่ตัวบัดนี้
เปลี่ยนตัว
<laughs> อย่าพาเปลี่ยนเด้อเลยต่อให้เพิ่นออกกันนะ
หันออกจากรัฐบาลปั๊บ ประเทศเฮาเป็นสุญญากาศเลยได้บาท
โอ้เป็นไรตัง อืมอืมอืม
มาแพง งัวควายสิถือก
แมน เออเออ
เศรษฐกิจเฮาสิย่ำแย่
แย่ตัวน้องควายเต็มสนามนี่นี่พอ
แม่นครับ
สมพรทวีสิน
ครับครับเอาโอเคอาจารย์
ครับผม พอยอดหมานบ่มื้อนี่หมานไป
เขาพอได้ใส่สอย
เออพอยอดพ่อได้เกี่ยวหมากอยู่เนาะเออพ่อได้เกี่ยวหมากอยู่
เฮามัน เบี้ยน้อยหอยเล็กเลี้ยนบ่จบคือสูงเขา
ครับผมเออพอยอดแล้วก็พ่อ
แม่นอาศัยความรู้อาศัยลูกขยัน
แม่นหมากเขาแพงเออ เออเออไอ้ขยันแน่เออกันนักมวยก็ตีดูๆเนาะไอ้สมพรเนาะตีดูๆส่งดูๆเออบ่ได้มันก็เฮ็ดไปเนาะพอยอดเนาะเอามันมันพอยอดเอ้ย
มาหาเงินหา ทองอยู่นี่ แม่นครับ เอาเงินค่าหล่อมาลุงเย็น
การซื้อการขายงัวก็ตามนี้แหละพี่น้องพอห้อยยอดห้อยหยังเพิ่นก็สู้ไป อืม เป็นไงพอมาซื้อมาขาย ได้หมาแน่วะอืม
ว่าว่าสวัสดีครับป้าเมืองกล้วยถึงแม่ไอ้
สวัสดีครับ ซื้อว่าพอจ้อละเอ็ด
สี่แม่สองตัวแม่
หมื่นสี่ตัวละเจ็ดพันนั่นตัวนี้
ครับถือสิตายว่าขายบ่ได้
โอ้ว้านี
ถ้าเขาเสื่องกับตัวละสิบเอ็ดเหรียญหร่อแม่
อืม
แม่น
ตั้งแต่ค่าเซิงกับ
ครับค่าเสื่องตัวสามพันหรอ
ค่า ว่าเมื่อมันก็ได้แล้วตัวนี้
มันบ่ได้แล้วผู้ซื้อมาแต่ว่าผู้ค่าเสื่องได้เรา
เออผู้เซิงเอาเงินไปหรอ
อันผู้ไปหาเสื่องก็มีแต่คนบ้าเนาะ
เออ
เขาว่าตัวนี้ให้เขาเท่านั้น
เออ
ออกมาเลียดบ่ได้เขามาขายเขาบ่ได้เขาบ่ได้มาตรวจยีนเอเนาะ
วายว่าแต่มันทองกับแม่นของเขาแล้ว
แม่เขาตรวจเท่าไรก็ตั้งใจเงินเขาวุ่นๆ
เออ น้ำเสียอยู่ว่าเขายังให้มันปะ
เอ อเนาะเออ
โอ้นี่ค่าเสื่องตัวสามพันมาเอามาเอา
เบาสิเบา ต้นทุนเหลือหมื่นสองแต่กำไรก็ให้รถคุ้ยคูเนี่ย
เออนั่น เออเอา
อันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมา
เออนี่พ่อจ้อร้อยเอ็ด
เมื่อคุ้ยสองตัวนี่หมื่นกว่าบาทเนาะ
เออเออห้อยบัวตันนี่ยิ้มปุยปุยอยู่พุ่นพี่น้องห้อยบัวตันเอาเบอร์โทรพ่อห้อยจ้อนี่นี่
เออซ่อนหลายเพื่อน ผู้ตันใคร ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
แปดสี่ห้าเก้า
แปดสี่ห้าเก้าเอาพ่อจ้อร้อยเอ็ดเด้อ
ครับผมเบ้าได้มือเด่น
ว่าได้วัดมือพ่อจ้อ
อ่า
พ่อจ้อขายดีขายถือขายแพงว่าง่ายเออเอา
โอ้มันถูกใจ
นี่ห้อยบัวตันลูหลานไส้เล่าเนาะ
สองตัวสองตัวหมื่นกว่าบาท
สองตัวหมื่นสี่นี่ตัวเมียนี่
นี่เดี๋ยว ตัวละหกพันเจ็ด
อืม อืมอืม อืม อืมอืมเอา
เจ้ายอมเพื่อกัน
สวัสดีครับโบตันพ่อให้โบตันอ่า
อยากพูดราคาค่อยไปสัมภาษณ์
อ่าโบโบโบตันไม่เห็นนี่ลูก จักบาทลูกจักบาท
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
จักบาทนี่ยิ้มงามๆโอ้เมื่อหนาโอ้ยเมื่อหนาของพ่อห้อยโบตันเนาะ
จักบาทจักบาท โอ้ น้อยบัวตันน่ะ
อืมอืม
ต้องเอาจำหนีมาหัด
อืมอืมนี่ละ
คนว่ามันหยุดสิหามือโรงเรียน
ได้ยักโตแล้วพ่อห้อยโบตัน
เออขายได้ยักตัวมัน
ฮะ มาสายตื่นสวยว่ามื้อนี้ พ่อใหญ่จ่อบ่เอิ้นแม่นบ่ อ้าย
ฝนตกฝนตกย่านฝนตก
โอ้ป้าสวย
คนมาคนมาโรงเรียนมันหยุดหามือ
อืม ดีโอ้คือยังได้หยุดโดนเด้อลูก อยู่ละเอียดเนานี่ละ
อยู่ละเอียดแล้วอ่ะ เก่งจากในร้านจังสิล่ะ
เรียกผมกับโรงเรียนอื่นเขาว่าแข่ง
อยู่ปอไหนเนี่ย
โอ้เขามาแข่งขัน
ฮะ
ปหนึ่งแล้วปี
ฟ้าคือเก่งแต่ปอหนึ่ง
ปีนี้ขึ้นปหนึ่งแล้ว
พอกับหลาน
ตอนนั้นยังอยู่อนุบาลนี่
เออ
นั่นเนี่ยหลานผู้นั้นเนี่ยยิ้มปุยๆอยู่เนี่ยมันมีหลานรูปล่อ
นั่นเอง นั่นหัว นั่นหัวหน้าค่ายอ่ะ
อืมนั่นน่ะใช่เพิ่นซ้อมไปแล้วขายงวดดีดี{diː˧diː˧} ขาย
เอ อหัวหน้าค่ายมันเยี่ยมนู่น ขายเองเลยเนี่ย
เออ
มันลอย
ไม่บ่เฮ็ดอ่ะอืมเบื่อน่ะ
ต่อรองกันได้จักบาทกัน
สิขายเพิ่นจักบาทอีพอเราอยากพะไงเราอยากได้อ่ะ
ฮะ
คือมันสองขาย
หมื่นสองขายอยู่พะนะเออนี่อ่านผู้ใดสนใจก็นี่ละเบอร์พ่อห้อยจ้อนี่ละเออ
เออ อ่า บ่ บ่ต้องถามหัวหน้าค่ายมันมาบักลาขายเองเลยมันมา
อืมไม่เราขายเองเราหักกล้วยก็อย่างนี้ดิ
เออ ฮะ
พอไงเราว่าเลี้ยงกล้วยดีพร้อมเนี่ย
เออแม่แม่อยู่คนนั้น
เออโอ้นี่อะไรก็สนใจผู้ใดสนใจก็
โอ้ยเนาะ จากหักเลย
นี่เนาะห้อยโบตันเรายิ้มงามบ่ยิ้มหวานเด้แม่นบ่พ่อห้อยโบตัน
หอยบัวตันน่ะ เอาเอาซ้ำนี่เรามาปั่นมวยเนี่ย
ครับครับครับก็เริ่มจากนี้แล้วเนาะพ่อห้อยโบตันเนาะอืมนั่น
หายหน้าไปไหนมา
หายหน้าไปไหนมาพะนะ
เออ
มาสาย
อืมมาสาย
เออคนมาสาย
นอนตื่นสวยพะนะเพิ่นย่านฝนตก
คนมาสาย
นะ ผู้ใดสนใจก็ห้อยโบตันกันแล้วมั้ง อืม
โอ
อืม้ ได้แน่ไปเลยลูก บ่ท่านใดมันบ่ โอ้ยบ่ท่านใดเอาสิได้ขายอยู่ดอกเอาผู้ใดสนใจก็โทรเรียกโทรถามพ่อยโบตันเพิ่นเด้อเอามันหวานพ่อยโบตัน โอ้นี่เขาบักงามๆนี่หลายไปได้เนาะเขานี่เขา สองหมื่นเอาได้ขายเลยตัวนี่ขี่ป้ายแล้วนี่ฮะ โอ้หลายเขาเจ้าได้หลายไปไหนล่ะ
ฮะ
ขายได้หลายไปไหน
ขายได้สองหมื่น
สองหมื่นโอ้นี่เนาะโอ้เขามันงามเนาะเขาเจ้าก็อยากสนใจเขามันปะผู้เขาเอามันปะ นี่
โอ้โห
ผู้เขาเพิ่นเอาเพิ่นขายแล้วสองหมื่น ตัวเมียเนาะเขาเจ้าก็จะสนใจเขานี่แหละเนาะอืมเขางามพี่น้องเขางามอืมเขาธรรมชาติมันพะนะนี่เขาธรรมชาติมันเด้อนี่
แม่ค่ะ เดี๋ยวธรรมชาติธรรมชาติ บ้านเลยล่ะเนี่ย
ฮะ
มันบ้านมันบ้าน
เขากล้วยมันบานเอามาตัวมันนี่
เอามาสี่ตัวค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วมันปะโอ้มีแน่บ่ล่ะ
โอ้ยพอได้เล่มนี่ละพ่อ
เอาเอาดีก็ขาดทุนอยู่ดอกเนาะอ่าดีก็ขาดทุนอ่าเพราะได้ค่าน้ำมันรถมาพนานี่เขาเลยธรรมชาติพี่น้อง
พอได้พอได้ค่าน้ำมันรถ
เอาตัวเมียเด้อพี่น้องแต่ว่าเราเรียบร้อยแล้วนี่ให้มึงส่งเขาส่งหยังไป อ่าบรรยากาศซื้อขายควายกะเส้นดีอยู่พี่น้องอืม อืมควายก็มาหลายคือเก่าควายตัวน้อยตัวใหญ่ก็มากันครับกับพี่น้องอืม นี่เพิ่งสอถามกันนี่เนาะพี่น้องรถกับสีแลนเขาเอ้า บรรยากาศซื้อขายควายกะ คึกคืนอยู่พี่น้อง คนไปคนมาผู้ซื้อผู้ขายมีเบิด ได้มา ได้มาถือก็ขายถือได้มาแพงก็ขายแพง ขายแพงบ่ได้ก็ขายขาดทุนเพิ่นว่ากันไป ปัน กันขายไปห้อยเวียเพิ่นก็ มาซื้อมาขาย อืม ส่วนคนเพิ่นว่าของเจ๊กเกิน ของเล่าว ราคาถูกของเวียดนามเพิ่นโกดลงไปอีกเพิ่นว่า เอาบรรยากาศซื้อขายควายก็ตามนี้แหละพี่น้อง เอามาส่วนมึงควายราคาแพงๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวเมียนี่หลายปานใดอยู่นี่ ตัวเมียใหญ่ นี่ตัวใหญ่นี่ อันนี้เปิดหลายปานใดเนาะใหญ่ๆนี่ครับนี่พ่อให้
ขายแล้วครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว ได้หลาย
แม่ลูกแม่ลูกสามหมื่นกว่านึงเนี่ย
ได้หลายไปเลย เนี่ย
ครับ
โอ้ย
โอ้ยถูกยัง
ตะกี้บ่แม่นเจ้าซื้อแต่ลำแสนหมด <laughs> เราซื้อลำแสนแต่ว่าขายได้สามหมื่นกว่า โอ้เงินมันเสียตัวนี้เนาะเงินเสียลูกก็ตัวงามพร้อมเนาะโอ้เงินเสียเงินเงิน
ซื้อแสนเอ็ดคุณนี่ว่า
เงิน เนี่ย
เมีย
แต่ขายได้สามหมื่นกว่า
ครับ
สามหมื่นเท่าไหร่ขายได้
สามหมื่นสามหมื่นห้า
โอ้ยนอนนี่ได้สามหมื่นหาพี่น้อง
พ่อพ่อระวังรถนะพ่อ
ได้สามหมื่นหาพะนะ
พ่อพ่อระวังรถนะพ่อ
เออ เออ ขายได้สามหมื่นหาพะนะโอ้ยนี่น้องพี่น้องเนาะ ควายกับตัวใหญ่ๆงามๆตะกี้เพิ่นก็ล่ำแสนนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็มาขายราคาจัง อ๋อ การซื้อการขายควายมันก็มีจังซั่นล่ะพี่น้อง ควายพอให้ แล้วเราก็กำลังสิได้ขายอยู่พี่น้อง นี่เรากำลังสิได้ขายว่าหลายเป็นไงบุ
ไปเอามาบางนึงลูกพวกเดี๋ยวนี้เขาเขาถามหาแต่พวกว่า
อืม
ตัวนั้นน้ำมันให้ลูกดีเจ้าไปใส่ห้อยหมูมาสั่นขายไปกรุงเทพ
นี่
เอ้ยคุ้มฝูง
อันนี้หลายไปเลยพอให้หมูนี่
อันนี้สี่หมื่นสอง
โอ้ยเนาะ
อืม
สี่หมื่นสอง
ตะกี้เจ็ดแปดหมื่นแสนหมดเลย
ไม่ได้กี่แสนพะนะพอให้หมูกับลงน้ำเพิ่นคือกันปะ
บอกกล้วยมัน
<laughs> ลงน้ำเพิ่นคือกันพอให้หมู
ลง ลง
อ่าอ่ะ
กล้วยมันใหญ่ไปได้หลายดิ
ใหญ่ดูนี่ควายกำลังสาวอยู่พี่น้องนี่ของพ่อให้หมู แต่ว่าควายลำแสนมาขายลำหมื่นสี่หมื่น พ่อให้หมู เออนี่แหละ
มันเป็นอันมันเป็นแต่ย่ามนาฝนนั่นนะพอฝนพอฝนมันมันจะเข้ากล้วยนั่นน่ะไปเบิ่งหลบ ต่างๆกล้วยด่างเห็นไหม
ควายหมู
ต่อมันใหญ่
ควายสาวมันบ่นี่
แม่น
ควายสาวพี่น้องควายสาว
กล้วยแม่
ตัวเมีย นี่ตัวเมีย
อ๋อมาถามกันมาเนี่ย
สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองต่อรองไปของพ่อให้หมูมวย
ลูกเขาดินนี่
ควายลำลูกเขาดินอีกต่างหากอืมแม่สาวนี่
แม่ลูกเขาดินนี่ตัวนี้
ควายลำแสนมาขายลำหมื่น สี่หมื่นสองพี่น้องต่อรองไปของพอหอยหมู
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่อีกตั้งหากสูงเท่าไรอะพอหอยหมูนี่
แมน สูงร้อยสามเก้าอยู่ดอก
รอสูงร้อยสามสิบเก้าเนาะเออนี่
แม่นนี่นี่มันยังไงได้อีกหลายอยู่นี่
เออแม่นยังไงไอ้คนเที่ยวฟันแทนคู่เอาเบอร์โทรพอหอยหมูเลยนี่
ฟันแท้หนึ่งคู่ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดเอาพอหอยหมูละเอียดจัดจอกกระทรงพี่บอกว่ากันไปพอหอยหมูแล้วก็
ห้อยหมูร้อยเอ็ด
เอาควายมาขายกับนี่แหละพี่น้องตัวนี้งามๆอยู่นี่นะคนก็ถามแล้วเยอะพี่น้องอ๋อตลาดควายชมพู่บุตรละเอียดกะ ตามนี้ละพี่น้องการซื้อการขายควาย ก็คือขึ้นอยู่ งัวควายกะลังเขาว่าท่าน หยุดอยู่พี่น้องนี่มีแต่เข่าเลยพี่น้องเพราะว่า โอ้ควายมีแต่เข่ามันมีแต่เข่าเลยว่าท่านว่าท่านบาสิเบิดอันนี้เวลากับช่วงเช้าอยู่นี่ ตะวันกับตะเวนก็ขึ้นสวยแล้วขึ้น ขึ้นประมาณ เจ็ดโมงกว่ารถงัวก็ยังเข่าอยู่พี่น้อง รถงัวรถควายก็ยังเข่าอยู่ ยังเงาอยู่พี่น้องยังเงาอยู่รถงัวรถควายก็เข่าอยู่ เอาก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ